โหสวัสดีมาหาเจ้าดัสตี้เหรอ โอ้หมาชื่อดัสตี้เหรอจำไม่ได้แล้วเนี่ย อันเนี้ย โอ้พระเจ้าดัสตี้น่ารักมากเลย My God holy shit Jesus มาครบทุกพระเจ้าแล้ว ก็หลังจากที่ Stardew Valley นะครับ update เป็น หนึ่งจุดหก ขึ้นมาเนี่ย อยู่ดีเกมผมมันก็ไม่สามารถเข้าเล่นได้นะ ไอ้ mod expanded นะครับ ผมไม่สามารถเข้าเล่นมันได้เลย ผมเลยต้องทำการ update mod ทั้งหมดทั้ง expanded หรือ mod ต่างๆ เข้ามาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ กว่าผมจะเข้าเล่นได้ ผมใช้เวลาเยอะมากนะเพราะว่าผมไม่ค่อยเก่งด้านการลง mod หรือภาษามากสักเท่าไหร่อะเนาะ มันทำให้วิดีโอคลิปนี้มันลงช้ามากนะครับ ส่วนบาง mod ที่ผมหาไม่เจอก็ต้องทำการลงใหม่ เช่น mod character จะมีการเปลี่ยนหน้าตาตัวละครบางตัวไปนะครับ อาจจะเปลี่ยนเยอะมากกันแหละ ผมว่านะ ก็เพื่อไม่ทำการเสียเวลาก็ขอให้สนุกกับคลิปนี้แล้วกันนะครับวิน้ำผึ้งออกแล้วฮะ เอ้ยแต่ที่แน่ๆ อ่า ต้นหอมปะ garlic อันนั้นเดี๋ยวผมเก็บนี้ให้หมดก่อน แล้วเราค่อยไปเคลียร์ของกันนะ อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วยครับ ผมไม่รู้ผมเคยสังเกตมานะ แต่ หลังจากที่ผมลองเข้ามา test ดูว่าเกมมันสมบูรณ์ไหมเนี่ย ผมเห็นว่ามีบอกด้วยครับว่าเราลูบหัวสัตว์เลี้ยงไปเท่าไหร่แล้ว ซึ่งเจ้าหมาน้อยของผมหมาม้าม้าน้อย เราต้องทำการแยกของก่อนเดี๋ยซึ่ง Solar Essence เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน อ่า Fortune Tear เก็บไว้ก่อนก็ได้ แล้วก็เหล็กเก็บ อันนี้เก็บ Emerald เก็บ slime เก็บไปก่อนก็ได้ Sapling เก็บไว้ มาไอหินเก็บ แล้วก็ รองเท้าเพิ่มแรงป้องกันบวกสามแต่ที่ผมใส่มันเพิ่มสี่แถมได้ต้านทานสี่ด้วย เพราะฉะนั้นที่เราใส่ดีกว่า diamond เราขายไปเลยก็ได้ฮะ อันนี้ก็คือคัมภีร์ผมบริจาคไปแล้ว โอเค ขาย ปุ๋ยให้มาด้วยความดีแต่ อ่า ให้มาด้วยความที่ว่าเขาน่าจะเหลือใช้ไม่เป็นไรขาย เพราะเราก็เหลือใช้เหมือนกันนะ อ่า batwing batwing ขาย อันนี้เดี๋ยวเก็บ อันนี้ แม็กซิส อืม เดี๋ยวพวก seed ผมน่าจะต้องเก็บไว้ก่อนไหมเผื่อมีประโยชน์ในอนาคต ทีนี้ อ่า อันนี้ด้วยครับ เก็บ ทีนี้เดี๋ยวเราเก็บแร่ แล้วก็ผลึก มันจะเหลือไข่กับอันนี้ ซึ่ง โอ้โห กูมีดาบสามเล่มเลยเหรอ อืม นั้นเดี๋ยวเราเก็บพวกอุปกรณ์ไว้ในนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ทีนี้ผมไปเก็บ อ่า กระเทียมมาใช่ไหม ซึ่งกระเทียมเราเอาไปทำอะไรได้มั่งอะ อืม กระเทียม กระเทียม โอ้มาทำยาเพิ่มเลือดได้ มันต้องการโอ๊ตน้ำมันอีก ซึ่งเดี๋ยวเราซื้อกระเทียมมาปลูกอีก เพราะว่าผมน่าจะไม่ขายละ ถ้ามันทำเป็นยาเด้งเลือดได้อย่างนี้นะ ยี่สิบหกกับยี่สิบสี่ ห้าสิบเหรอ อ่า ห้าสิบ ห้าสิบ ผมต้องซื้อมาอีกห้าสิบครับ นี่ไง โอ้ นี่ไงฮะ หน้าตัวละครผมเป็นศัลยกรรมให้ใหม่ละ เฮ้ย เดี๋ยว แล้วหน้าลีอาผมจะเป็นยังไงเฮ้ยแป๊บนึง จะเจอนางไหมเนี่ย Let's go เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่ก่อนไปเจอลีอาขอดูก่อนศัลยกรรมเป็นไงบ้าง โห สวัสดี มาหาเจ้าดัสตี้เหรอ โอ้หมาชื่อดัสตี้เหรอจำไม่ได้แล้วเนี่ย อันเนี้ย โอ้พระเจ้าดัสตี้น่ารักมากเลย My God holy shit Jesus มาครบทุกพระเจ้าแล้ว เอ้ยลุงลุงลุงนักตกปลา ถ้าที่ตกปลาแห่งนี้มีคนตกปลาเยอะขึ้นก็น่าจะดีนะ ฉันอาจจะขยายโกดังร้านให้ใหญ่ขึ้นน่ะ อ๋อครับผม ก็ดีเหมือนกันนะ ผมจะได้ไปเช่าโกดัง โอ้นี่ไงดีอาอยู่บ้าน โอ้โห เปลี่ยนไปเยอะแล้วฮะ นี่แหละฮะศัลยกรรมใหม่อะไรก็ดูดีขึ้น ไปละ เอ้ยถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนว่า ชื่ออะไรคือผมแป๊บนึงผมจำชื่อเขาไม่ได้ละ เอ่อแป๊บนึงหน้า character character ความสัมพันธ์ อืมเอาเป็นผมเรียกเขาผู้ใหญ่บ้านแล้วกันนะ เหมือนผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาจะให้พื้นที่เรามานะ แต่ว่าผมน่าจะยังไม่ได้ทำอะไรนอกจากเคลียร์พื้นที่ไว้หรอมั้งนะ เพราะตอนผมเข้ามา test ผมน่าจะไปเคลียร์พื้นที่ตรงนั้นดูครับเพราะว่าเผื่อแบบมันมีตรงไหนที่แบบผมยัง มีปัญหาอยู่หรือเปล่าเนาะ ซึ่งผมก็ลืมเก็บไอ้กระเทียมมาแป๊บนึงนะ เอ้ยแล้วถ้าเกิดพื้นที่ที่พ่อใหญ่บ้านเขาให้มา เราจะไปทำอะไรดีอะ เพราะฟาร์มเราก็เออเราทำฟาร์มมาอยู่แล้วนี่เนาะ เฮ้ยหรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นฟาร์มต้นไม้ เอาไว้สำหรับตัดไม้อะไรพวกนี้ก็ไม่ได้แย่นะ แต่ผมว่าไม้เราไม่ค่อยได้ขาดเท่าไหร่ แต่ว่าไม้มัน drop อะไรอีกมา ยางไม้เหรอ เออใช่ไม้มันสามารถ drop ยางไม้ได้นี่นะแล้วก็แถวบ้านเราก็ปลูกเป็นพวกต้นพวกส้มพวกอะไรพวกนี้ดีกว่าไหมอะ เออเนาะน่าจะทำแบบนี้ก็ได้ งั้นเดี๋ยวไอ้พื้นที่ตรงนี้ที่ พ่อใหญ่บ้านเขาให้เรามา เราก็จะเปลี่ยนเป็นอ่าพวกฟาร์มต้นไม้ของเราแล้วกันเนาะ ซึ่งสิ่งแรกที่ผมจะเปลี่ยนผมจะต้องปลูกมันยังไงอะ เป็นแถวแถวเหรอ งั้นผมก็ต้องทำการวางพื้นที่ให้ผมรู้ก่อนนะเด็ โอเค ผมว่าผมพอนึกภาพในหัวได้แล้วล่ะ ผมจะทำการวางพื้นให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ค่อยอ่าปลูกต้นไม้ น่าจะเห็นภาพง่ายกว่าเนาะ ทีนี้ได้เวลาขาย ขาย ขาย ขายไป ขายไปเลย แล้วก็เก็บเก็บเก็บ น้องแมวอุตส่าห์ให้มายังไม่อยากขายขอเก็บไว้ก่อนเครื่องรางนำโชคนะ ติดไปในตัวก่อนแล้วกันเอามานี่เอ้ยอันนี้ไม่ใช่ที่อยู่ของมันนี่หว่าต้องเอามาไว้ในนี้ แล้วก็อ่าอันนี้เอาออกมา เอามาไว้ในบ้าน หัวหอมอยู่นอกบ้านไม่น่าเสียครับผมว่า เฮ้ยเอาหอยไว้ในตู้เย็นบ้าบอแมวติดตัวนี่แหละ น้องอุตส่าห์ให้มา เตียงกูเป็นของมึงเลยนะเนี่ย เฮ้ย airdrop airdrop อะไรเนี่ย airdrop จากนี้ไปจะสามารถพบเจอกล่องปริศนา My God กอบบินส่ง airdrop โคตรเท่ โอ้รายได้จากการเดินเล่นๆมาสามพัน G ก็ถือว่าไม่แย่นะแต่ว่ามันน่าจะหนักกว่าที่ไอ้เพชรละมั้งผมเอาเพชรไปขายดิ Iridium Tran Iridium Touch Chain เฮ้ยเดี๋ยวนะผมคาบโอ้ผมคาบไว้เหรอ เฮ้ยอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะเนี่ย เฮ้ยกล่องข้อความอะ จากที่ฉันพอรู้มาเธอได้ดูแลสัตว์เลี้ยงของเธอเป็นอย่างดีฉันมีความสุขมากจริงๆนะแต่ยังมีสัตว์เลี้ยงน้อยน่ารักที่ยังต้องการบ้านอยู่อีกมากมายถ้าเธอสนใจแล้วก็ฉันจัดหาบ้าน อ่าบ้านและก็อุปกรณ์ บ้านรับอุปการะสัตว์เลี้ยงที่ร้านของฉันแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันมีค่าใช้จ่ายในการทำนะใบอนุญาตสัตว์เลี้ยงและสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวจะต้องการชามอาหารที่จะเตรียมไว้นอกบ้านไม่งั้นพวกมันคงจะไม่มีความสุขโรบิน ยินดีที่จะเตรียมชามอาหารสัตว์เลี้ยงให้กับคุณในราคาพิเศษ เราพบกันนะจากมานี้ผมว่า อี พี นี้ผมมีสิ่งที่ผมต้องทำแล้วล่ะ อย่างแรกคือเราจะต้องปลูกต้นไม้ใช่ไหมซึ่งผมน่าจะปลูกอย่างประมาณละอ่าถ้าเป็นไปได้ปลูกประมาณละเจ็ดต้นก็ได้อย่างละเจ็ดซึ่งผมจะไม่ผิดผมน่าจะมีเมล็ดพันธุ์ครบหมดอะ อ่าอันนี้ฮะ แล้วก็อันนี้มันจะมีอีกอันนึงนี่ไงโอเคเรามีครบทีนี้เรื่องการทำพื้นเนี่ยผมจะทำเป็นอะไร stone กับอ่า โอเคผมทำได้แค่ stone เหรอ โอเค stone ก็ stone ก็ดีครับเพราะว่า stone เนี่ยเราเยอะมากจริงๆเยอะเยอะเลย เอามาสักครึ่งหนึ่งโอเคน่าจะพอละ เฮ้ย เก็บได้แล้วคุณ เย่ละ อุ้ยอันนี้ก็เก็บได้ อือหือ ผมไม่ได้ทำอะไรอีกแน่เลยวันนี้ เฮ้ยจะว่างั้นก็ไม่ได้นะ ผมว่าผมทำทันอยู่นะ ถูกไหม ซึ่งตอนนี้เราต้องการเคียวฮะ ถ้าผมจะไม่ผิดการเก็บไอ้คะน้าหรือสักอย่างแหละ มันต้องใช้เคียว นี่ไง แล้วก็เดี๋ยวผมขอย้ายของแป๊บนึงระเบิดถ้าขืนติดตัวไว้ผมน่าจะเผลอยิงแล้วก็ระเบิดแน่นอนเลยอะ น่าจริงด้วยอย่างที่ผมคิด คนมีไอเดียผุดขึ้นมาเพื่อรอการตัดสินใจ ไอเดียเหรอ ไอเดียทำอะไรอ่ะ ตูปลาเหรอไม่ใช่ดิไอเดียอะไรอ่ะ กางเกงขาสั้นของเทศมนตรีเหรอ อุ๊ย มันมันเก็บได้ double ด้วยอ่ะเมื่อกี้ได้ยินเสียงมันออกมาแบบเบิ้ลอ่ะ นี่เห็นไหมเมื่อกี้มันออกมาแบบ double โอเคครับเดี๋ยวเราอ่าดูก่อนมันทั้งหมดเท่าไหร่สิบห้าสาม สามกับสี่ ผมตีไปอย่างละห้าสิบแล้วกันนะ อันนี้ ยี่สิบห้าไม่รู้สิ น่าจะยี่สิบแหละผมซื้อมาแล้วก็ปลูกได้แค่นั้นแหละแล้วก็หมดตัว โอเคเดี๋ยวเราเริ่มจาก อ่า เราต้องการ นี่ไงของตกแต่งฮะซึ่งมันใช้ไม้แต่ผมว่าหินมันหาง่ายกว่าไม้อะ แต่เราค้ามาเยอะก่อนเลยเพราะว่าผมไม่รู้มันต้องใช้เท่าไหร่อะ เอามาสักแปดสิบก่อนแล้วกัน แปดสิบไม่น่าพอต้องเอามาเยอะๆเลยแล้วกันนะ อ่าประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เอ้ย อืมผมว่าเราเน้นที่ความสวยงามสักนิดหนึ่งก็ได้มั้ง อืม มันก็ดูดีไปอีกแบบนะ เอาเป็นอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่าเราปลูกได้แค่สามต้นใช่ไหมล่ะ นั้นเดี๋ยวเอาเป็นอย่างนี้แล้วกัน ตรงนี้ผมปลูกเป็นต้นนี้ ตรงนี้ก็ปลูกเป็นต้นนี้ แล้วสุดท้ายเราก็จะมาปลูกเป็นอันนี้ อาจจะ <laughs> ไม่เท่ากันสักเท่าไหร่ แต่ผมว่าพอแล้วแหละ อ๋อ ทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็นสวนเกี่ยวกับพวกยางไม้ของเรา โอเค ผมว่าประมาณนี้น่าจะพอนะ ถ้าเกิดไม่พอไงเดี๋ยวเราค่อยขยายเพิ่มเข้ามาอีกก็ได้ แต่ผมว่ายางไม้เราไม่น่าใช้เยอะอะไรมากมายนะ ประมาณนี้น่าจะพอ ทีนี้เดี๋ยวเราปลูกพืชคืนก่อนนะ อ่า เราต้องปลูก อ่า เอาเป็นอันนี้ไว้ที่เดิมแล้วกันเนาะ ผมว่าผมน่าจะปลูกได้ยี่สิบนะ ในความคิดผมผมว่าใช่ นั่นไงจริงด้วยได้ยี่สิบฮะ เฮ้ยอย่าบอกว่าไม่พอนะ ปีแอร์ปิดร้านแล้วนะ โอเคเป๊ะฮะ เป๊ะเวอร์ เวอร์เกินไป อ๋อ โอเค โอเค เคี้ยวเคี้ยว อ่า ครบฮะ แหม นึกอยู่ไม่น่าขาดนะ โอเค เรียบร้อย เย่ละ ผมยังไม่ได้ลูบหัวสัตว์เลี้ยงผมเลยอะ กำลังนอนนะ กำลังพยายามนอน <laughs> กำลังพยายามนอนเนี่ย กำลัง กำลัง อย่าไปกวนเขานะครับ ก็กำลังพยายามนอน โอเค เราเก็บ เก็บขึ้นไปครับ แล้วก็เอา sapling เก็บ อันนี้เก็บด้วย อืม อันนี้เดี๋ยวเรามาไว้ในนี้ไหม ไม่ ไม่ เอา stone ไว้ในนี้ แล้วก็เดี๋ยวพวกอุปกรณ์ที่เรา craft เหลือๆก็เดี๋ยวมาไว้ในนี้ก็ได้ มีเมล็ดพันธุ์อีกนะ เอาเมล็ดพันธุ์ไว้นี้ก่อนก็ได้ แล้วก็ได้เวลาขายขายไปให้หมด โอเค เข้ากรงไม้เองนะวันนี้ ไปละ บ้านผมมันมืดมืด <laughs> ไม่มีหน้าต่างเลย โอ้ my god ทำฟาร์มเลเวลสิบแล้ว พืชผักโตขึ้น โตเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเร็วขึ้นประมาณ วันหนึ่งมั้ง สินค้าแปรรูปมีราคามากขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ผมว่าอันนี้ดีกว่า ขายได้ราคาดีแน่นอนฮะ โอ้ โอเค โอเค คืนทุนอยู่ คืนทุนอยู่ อุ้ย ทิวลิปผมโตแล้ว โอ้โห วันนี้วันวันเกษตรคืนทุน อุ้ย ออกมากันเต็มเลยอะแป๊บหนึ่งนะ สวัสดีดักกี้ ออกไข่เยอะกันเลยนะเนี่ย ถ้าผมจะไม่ผิดไข่ก็น่าจะไปแปรรูปได้เหมือนกันนะ เอาไปแปรรูปเป็นไข่เจียววางขายก็บ้านแล้ว เอ้ย ผมลูบหัวครบทุกตัวแล้วเหรอ โอ้ my god ผมเหลือแค่แมวผมที่ยังไม่ได้ลูบหัว ก็ได้เวลาเก็บดอกทิวลิปทุกคน แล้วผมจะปลูกดอกอะไรอีกอะดอกแจ๊สดีไหม แจ๊สเลยนะ ยูไม่สนใจดอกแจ๊สกันเหรอ เฮ้ยนั่นรอบนี้ผมปลูกเป็นดอกแจ๊ส น่าจะดีนะ วันจันทร์ซะด้วยฮะ นี่ถ้าเก้าโมงนะเฮ้ย quest ใหม่ ตอนนี้ฉันอยู่ในตลาดเพื่อหาซื้อปุ๋ยที่มีคุณภาพดีขึ้นน่ะนะ ที่เพิ่งทำที่เพิ่งทำมาใหม่ๆ เด็กๆของฉันจะได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่ยังไงล่ะ อ๋อ คือนางต้องการปุ๋ยทำเอง อันนี้ส่วน ป้าแพมปะน่าจะป้าแพม ป้าแพมน่าจะต้องการเหล้าหมัก จากมันฝรั่งที่มันแรงๆฮะ ผมว่าสิ่งที่ผมทำให้ได้น่าจะเป็นปุ๋ยมากกว่าเหล้าหมักนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแล้วกันนะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยมาหาลุงคลินก่อน ถังขยะใบใหม่ เย้ คุณได้รับอิริเดียมแทรน ทรช อ๋อ นี่ไงถังขยะผมก็น่าจะคืนทุนได้ โอ้ได้เงินคืนมาอีกระดับหนึ่งฮะ ซึ่งอย่าลืมสิ เรามาเพื่ออะไร เรามาเพื่อไปหาดอกแจ๊ส ถ้าผมจะไม่ผิดเราเพิ่งปลูกทิวลิปใช่ไงทีนี้เดี๋ยวเราปลูกแจ๊สไปก็ได้ครับแจ๊สที่ผมปลูกมาจะเป็นหก แปด สิบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นั่นผมซื้อมาสักยี่สิบก็ได้อะ ผมซื้อแจ๊สมาสักยี่สิบต้นนะ โอเค ได้เวลาวางดอกแจ๊ส โอ้มันปลูกแค่สิบเก้าจริงๆด้วยฮะเพราะว่าอีกอันหนึ่งผมน่าจะปลูกได้ไม่ครบโอเคเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนทีนี้พวกทิวลิปเราก็ขายได้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าเกิดเราย้ายต้นไม้ไปปลูกฝั่งนู้นใช่ไหมนั่นหมายความว่าผมน่าจะเลี้ยงสัตว์ใหญ่ได้ดิ เฮ้ย ดีเลยผลที่มันเกษตรคืนทุน เอ๊ะแต่ถ้าผมเลี้ยงสัตว์แล้วผมก็จะไม่ใช่แค่เกษตรแล้วดิผมจะเป็นทั้งปศุสัตว์ด้วยพระเจ้าจอร์จ เออวันนี้ไม่มีใครขายของเศร้าจังเลยไปละ โอเคครับพักผ่อนนะคืนนี้ โอ้ my god เวลนิวก็ นักพฤกษศาสตร์ก็คือจะเก็บของป่า ได้คุณภาพที่สูงสุดเสมอกับเห็นตำแหน่งของป่าเหรอเอาเป็นว่าขอเก็บของแล้วกันนะ ก็สำหรับใครที่ชอบดูคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขออภัยจริงๆนะครับที่คลิปนี้มันใช้เวลาเยอะมากกว่าที่ผมจะได้มาลงคลิป video นะครับก็ขอบคุณที่สนับสนุนผมมาในหลาย part จนถึงตอนนี้จะยี่สิบสี่ part แล้วมั้งแล้วก็ผมจะทำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าอ่า น่าจะหมดคอนเทนต์กับไอเกมเกมนี้อ่ะ <laughs> ซึ่งไม่รู้มันจะไปกี่ part เหมือนกันก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับเราเจอกันในใหม่ใน อี พี หน้านะบ๊ายบาย